ส่วนอีกคนนึงหนึ่งแก๊งตังไม่ออกว่ากันว่าแบบนั้น
ครับ
เพราะว่าในหนึ่งเนี่ยอายุ 23 ปีแล้วนะ อันนี้ไม่ต้องเรียกน้องละ เขาถูกระบุอยู่ในผังของเครือข่ายแก๊งตังไม่ออกของตำรวจ น้องแนนเจอพอดีเลย ก็เลยไปถามว่าหนึ่งอยู่ในแก๊งนี้จริงๆหรอหนึ่งบอกอุ้ยผมไม่ใช่สมาชิกแก๊งตังไม่ออกพี่ ไม่รู้จักสมาชิกแก๊งนี้เลย แค่ได้ยินชื่อแก๊งเท่านั้นเอง เพราะว่า แก๊งเนี่ยมีชื่อเสียงในกลุ่มวัยรุ่นในอรัญญประเทศ
ครับ
พฤติกรรมของแก๊งนี้เท่าที่ผมรู้คือตัวของกลุ่มวัยรุ่นเยาวชนจะมารวมตัวกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนแล้วชอบไล่ตีคนอื่นไปทั่ว
อืม
ปลายปีที่แล้วเคยปาระเบิดป่วนหมู่บ้านผมด้วยนะ 2-3 วันติดเลยพอผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปดู ก็เห็นแค่ แสงไฟมอเตอร์ไซค์หลายสิบคันแล้วมันก็ขี่ออกไปหนึ่งบอกแบบนี้บอกว่าสาเหตุที่ผมถูกโยงว่าเป็นแก๊งสมาชิกตังไม่ออก อาจจะมาจากเหตุการณ์เมื่อพฤษภาคมปีที่แล้ว รุ่นน้องของผมมีเรื่องกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งคาดว่าจะเป็นแก๊งตังไม่ออกเนี่ยแหละ วันนั้นเนี่ยคนบาดเจ็บมีคนหนึ่งผมเนี่ยมาดูข่าวก็เลยเห็นเลยออกไปดู จากนั้นตำรวจมาก็เลยเชิญผมมาเป็นพยาน
อืม
จนมาถึงตอนนี้ผมก็เลยถูกเหมารวมว่าเป็นสมาชิกแก๊งตังไม่ออก
อ้าว
พี่ ผมอ่ะไม่ได้กังวลอะไรหรอกที่มีชื่ออยู่ในผังอ่ะเพราะผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยว ผมอ่ะโตแล้วทำงานหาเงินแล้ว แก๊งนั้นน่ะชอบมีแต่เยาวชนที่เรียกว่าน้องๆอ่ะ
อ๋อ ครับ อืม
พวกแก๊งพวกมันหรือเปล่านะพี่ก็คือเหมือนกับว่ามาปาระเบิดในหมู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยครับถามว่าเยอะไหมมันปาเรื่อยๆมากกว่าครับมันไม่ใช่ว่าปาวันเดียวอะไรประมาณเนี้ย ถามว่าเคยตีไหมผมก็ไม่รู้ว่าใช่กลุ่มนี้หรือเปล่าไงใช่ฟอร์มช่างอะไรประมาณเนี้ยแหละพี่ใช่แต่งตัวใช่ใช่
แต่งตัวเหมือนเด็กช่าง
ถามว่ากังวลไหมก็ไม่อะพี่เพราะว่า เราไม่ได้ทำไงพี่เพราะว่าถ้าจะให้เขาแบบ แก๊งเขาหัวหน้าเขามาชี้ตัวผมเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมชื่ออะไรแล้วถ้าผมอยู่แก๊งเขาจริงก็ต้องรู้ดิว่าผมชื่ออะไรถูกไหมครับ
อันนี้เขาก็ขอความเป็นธรรมนะว่าผม
เขาไม่เกี่ยว
20กว่าแล้วไม่เกี่ยวทำงานแล้ว ไม่มาเก่งมาเหล็กเกเรแบบนั้นไม่ใช่น้องๆพูดแบบนี้ก็แล้วกันคืออีกคนหนึ่งแล้วกันเพราะวันนี้น้องแนนเนี่ยไปไล่เจาะตามหาไอ้พวกแก๊งตังไม่ออกที่ว่ามันเป็นเยาวชนและป่วนแล้วก็เป็นพันธมิตรกับแก๊งลูกตำรวจเนี่ยอีกคนหนึ่งที่ไป
ค่ะ
คือบ้านของในสอง อายุ15เองนะเป็นหนึ่งใน12คนที่ถูกตำรวจชี้เป้าว่าเป็นแก๊งตังไม่ออก ไปเจอแม่แม่บอกลูกชายไม่อยู่บ้าน คือหายออกไปจากบ้านไปบ้านเพื่อนตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนหรือไปสังกัดไปอยู่แก๊งกลุ่มอะไรรู้แค่ว่าลูกชายเพื่อนเยอะที่ผ่านมาก็ชวนเพื่อนมาบ้านเต็มไปหมดเลยก็มาต้มน้ำท่อมดูดกัญชากันที่บ้าน แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะโอ้แปลกใจเหมือนกันคือยอมรับลูกชายเคยถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายตอนปี 65 จริงตอนที่ไปเที่ยวงานฤดูหนาวที่โคกสูงไปมีเรื่องกับคู่อริแล้วก็ไล่ทำร้ายกันคือลูกชายก็บอกว่าถูกกลุ่มคู่อริไล่ฟันก่อนบาดเจ็บเพื่อนก็เลยตามไปเอาคืนก็แค่นั้นจริงๆคือก็ไม่กังวลนะว่าลูกชายถูกระบุว่าอยู่ในแก๊งตังไม่ออกเพราะยังไงก็แม่ก็ไม่รู้อะไรเลยอยู่แล้วอยู่ดี
ก็เครียดกันเนาะได้ยินเสียงก็ดีนู่นก็ดีนี่ลือออกมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วฝั่งนู้นเขาก็บอกว่าอะไรอุ้มอะไรปล่อยน้ำปล่อยอะไรจุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
แม่กังไม่ออกอะไรเนี่ย
ไม่เขาต้องเสิร์ฟเขาต้องรู้อยู่แล้วเพราะว่าเขามีกองมีอะไรสมมติว่าลูกชายไปอยู่กับชุดเขาก็ต้องรู้ก็ต้องเห็นกองหรือไปด้วยกัน
เพราะว่า
ตรงนั้นไม่
ร้อยเวรน่าจะรู้นะร้อยเวรที่ทำเรื่องน่าจะรู้อยู่นะ
เพราะว่าไม่ได้ลูกไม่ได้อยู่กับชุดนี้
แต่ก็คือแม่
ก็มีแต่ห้ามลูกบอกว่า มีแต่ห้ามลูกอย่าไปดื้ออย่าไปอะไรแกงใจเขามั่งอะไรมั่ง
แม่ก็ไม่รู้จริงๆว่าลูกไปไหนเลยลูกไปมีพฤติกรรมอะไรบ้าง
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ค่ะคุณแม่บอกแบบนี้เอางี้ละกันเดี๋ยวคุยกับไอ้สองมันเลย แม่ต่อสายคุยกับไอ้สองเลยค่ะผ่านทางนักข่าวของเราเนี่ยแหละแม่บอกแบบนี้พอได้คุยกับสองสองยอมรับว่าพี่ผมเคยอยู่ในแก๊งตังไม่ออกจริงเพราะว่ารู้จักกับเพื่อนในกลุ่มแต่ตอนนี้ผมไม่มีสังกัดแล้วไม่ได้อยู่ในแก๊งอะไรแล้วมีเพียงรวมกลุ่มกันตามบ้านเพื่อนเท่านั้นเองจุดเริ่มต้นของแก๊งตังไม่ออกมาจากมาวินพี่มาวินอายุ 15แบงค์อายุ
อ๋อ อ๋อก็คือไอ้วินนั่นแหละใช่ไหม
16 มีการตั้งโปรไฟล์ Facebook ว่าตังไม่ออกจากนั้นก็นำมาเป็นชื่อกลุ่มขณะที่แก๊งนี้ไม่มีหัวหน้าหรือหัวโจกเพราะส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกันหมด สองยอมรับว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาของแก๊งนี้เป็นเรื่องการรวมกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆไล่ตีคู่อริรวมถึงปาระเบิดป่วนชาวบ้านด้วยตามที่สื่อมวลชนนำเสนอแต่ก็มีบางเหตุการณ์ที่ในข่าวอะพี่เอาจริงนะไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งตังไม่ออกเลยเป็นวัยรุ่นกลุ่มอื่นที่ก่อเหตุแต่ถูกนำมาเหมารวมกันหมดส่วนเหตุการณ์ไล่แทงเยาวชนอายุ 16 ปีแล้วโยนลงคลองส่งน้ำจนตายผมยืนยันว่าผมไม่ได้ทำและตัวผมเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำโดยถูกฟันเข้าที่มือข้างขวาด้วยซ้ำไปลองฟังเสียงในสองดูค่ะ
นานแล้วพี่ตั้งแต่ตอนเด็กอะพี่ตอนที่เพื่อนตั้งชื่อเฟซกันตังไม่ออกอะไรนะ
อืม อืมคือเพื่อนเป็นคนตั้งชื่อเฟซ
ใช่แล้วเขาบางคนบางที่เขาก็ไม่รู้จักเขาก็เลยเรียกตังไม่ออกกันพี่
แต่ว่าพอเราแบบเหมือนพอโตมาเราก็แยกย้ายก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่ก็อยู่เงียบๆอยู่นั่งเล่นบ้านเพื่อนนะครับ มันก็จริงบ้างนะพี่แต่บางทีมันคนละกลุ่มกันนะพี่แล้วเขาไปเป็นแบบรวมรวมเลยอะพี่ คลิปบางคลิป
อืม อืมคือแปลว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ไอแก๊งตังไม่ออกทั้งหมดถูกไหมครับ
ใช่ครับพี่
อืมคือมันมีกลุ่มอื่น
มันก็มีกลุ่มอื่นบ้างครับพี่
อ๋อ อ่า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 
นาน
อ๋ออ้าวคืออะไรนะไร้สังกัดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ไร้สังกัดไร้สังกัด
แม่คือมันทำไมมันมีกลุ่มมีก๊วนแล้วคนอรัญญประเทศอยู่กันได้ยังไงสงสัยจริงๆเจอไอ้แก๊งพวกนี้แล้วก็ยังเพ่นพ่านป่วนเมืองคุณผู้ชมครับ บางคนบอกผมออกมาจากกลุ่มแล้วบางคนบอกผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มแต่ถูกใส่ชื่อเข้าไปแต่ก็ยังมีปัญหาว่าแก๊งวัยรุ่นแก๊งเยาวชนที่อรัญญประเทศเนี่ยตะเวนก่อเหตุปั่นป่วนแสดงตัวกลางไปอย่างเป็นระยะระยะนะฮะหนึ่งในนั้นที่โดนคือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วไล่เรียงแบบนี้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นบุคลากรทางการแพทย์เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อกลางดึกวันที่18มกราที่ผ่านมานะมีผู้ชายคนหนึ่งพาเมียกับลูกมาส่งที่ห้องฉุกเฉินบอกว่าปืนลั่น เมียกับลูกเนี่ยเจ็บ ระหว่างรักษาตัวอยู่ผู้ชายคนนี้ก็ขู่เจ้าหน้าที่บอกให้เร่งรักษาจะได้หายไวๆผมเนี่ยรู้จักกับแก๊งตังไม่ออกเดี๋ยวให้เด็ก5คนมาอุ้มซะเลย
อืม
โอ้โหขู่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขนาดนี้แล้วกลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ ชักปืนออกมาขู่ด้วยนะคุณผู้ชมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นถึงขนาดว่าต้องแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยระงับเหตุไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วก็วนเวียนไปมาชูนิ้วกลางตะโกนท้าทายให้ของลับ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เอาลองฟังดูฮะว่าตอนนี้ไอ้คำว่าแก๊งตังไม่ออกคำว่าแก๊งลูกตำรวจมันปั่นป่วนขนาดไหน
เขาเดินออกมาแล้วผมก็เลยถามเขาว่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เขาว่าแบบออกลูกฉุนเฉียวไม่พอใจพยายามที่จะเดินเข้ามาหาผม พยายามเข้ามาแบบเอาเรื่องอ่ะ ใช่เขาก็แล้วเขาเนี่ยพอออกมาแล้วมีคนตะโกนบอกว่าเขามีปืน เขามีปืนแล้วเขาเนี่ยแล้วเขาก็กลับไปประมาณ10 นาทีแล้วเขามาเขาเนี่ยเขามาจอดรถอยู่ตรงนี้ ไปเปิดกระจกไม่รู้ว่าชัวอะไรหรือแต่ว่าพยายามที่ร้องเรียกให้พวกผม เรียกผมเนี่ยออกไปข้างนอก
เหมือนท้าทายออกไปให้ออกไป
ใช่ออกไปข้างนอกแล้วเขาก็ไปอีกประมาณ10 นาทีครับแล้วตำรวจก็มาแล้วเข้ามาสอบถามตำรวจก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ทำอะไรนะตำรวจก็
ตำรวจก็ไม่สนใจ
ใช่ครับก็คือเราอย่างเราก็เหมือนก็ เขาก็ปล่อยให้ออกมา
โอ้โหนี่อ้างชื่อเลยนะรู้จักนะแก๊งตังไม่ออกเดี๋ยวพามากระทืบซะเลยขนาดนี้
อืม ประเด็นก็คือว่าตัวเองอีท่าไหนไม่รู้ทำปืนลั่นใส่ลูกเมียตัวเอง
โอ้โห
พอหลังจากทำปืนลั่นใส่ลูกเมียตัวเองพาไปส่งโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินน่ะมันก็ต้องลำดับเรื่องความเจ็บป่วยอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปขู่เขาใช้ชื่อแก๊งตังไม่ออกขู่ว่านี่มาเร่งรักษาถ้าไม่รักษานะเดี๋ยวจะให้แก๊งตังไม่ออกเนี่ยมาอุ้มปรากฏว่า ทางด้านของนักข่าวของเราน้องเนมพานุพงศ์ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดคืนเกิดเหตุด้วย ตี 2 18 มกราคมคุณผู้ชมคะ คนนี้แหละนี่คนนี้แหละที่ทำปืนลั่นใส่ลูกเมียตัวเองขับรถเก๋งคันสีดำมาจอดบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอรัญญประเทศซึ่งอยู่ทางฝั่งของขวามือ นี่เสื้อดำนี่แหละ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ตามที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกเลยพอต้องเข้าสู่ลำดับการรักษารอไม่เป็นมั้ง
อ๋อ
ก็เลยมีการแบบเอาปืนขึ้นไปข่มขู่กล้องวงจรปิดมุมนี้จะเห็นค่ะว่าขับรถออกไปหลังจากที่ก่อเหตุในการข่มขู่เจ้าหน้าที่นี่ออกไปละ
โอ้
หลังจากนั้นผ่านไป10 นาทีสักตี 3มาใหม่จ้า มาวนรถจอดริมถนนอีกรอบหลังจากนั้นลงมาจากรถเดินตรงไปห้องฉุกเฉินพร้อมกับพกปืนไปขู่เจ้าหน้าที่มาแล้วนี่ไง ไอ้ปืนกระบอกที่ลั่นใส่ลูกเมียนั่นแหละเอามาขู่เจ้าหน้าที่ซะหน่อยจะได้เร่งรักษาลูกเมียเราจากความ
ความผิดพลาดของเราเอง
โอ้ใช้ความผิดพลาดเหรอว่าจะใช้สั้นกว่านั้นซะหน่อย
นี่พูดดีแล้วนะ
ปรากฏว่ากระทั่งผ่านไปสักพักโทรฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศผ่านมาเป็นจังหวะที่ผู้ชายคนนี้ขับออกไปพอดีโอ้โห
แค่มันคลาดกันนิดเดียว
มันพอดีกันเกินไปเนาะ
อ้าวคือยิงลูกยิงเมียตัวเองพลาด
พลาด
ยิงลูกยิงเมียตัวเองแล้วก็คือจะมาเร่งให้เจ้าหน้าที่ให้หมอรีบรักษาลูกกับเมียตัวเองรักขึ้นมาทันใดคุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลมันสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมแล้วความกังวลของคนอรัญญประเทศของชาวบ้านที่สระแก้วเขาบอกว่าโอ้โห นี่ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของป้ากบเลยนะแต่ถึงขนาดไปขู่เจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินบอกว่าให้รีบรักษาเพราะรู้จักกับแก๊งตังไม่ออกแก๊งลูกตำรวจมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
คืออันนี้ก็ต้องวัดฝีมือเจ้าหน้าที่นะฮะถ้าทลายแก๊งนี้2เครือข่ายนี้ไม่ได้เนี่ยคือ มันก็เป็นบทพิสูจน์การทำงานเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราได้คุยกับตำรวจ1ท่านที่เป็นอดีตตำรวจมือปราบด้วยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตผู้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันคือผู้การแต้มเนี่ยพูดถึงว่าเรื่องการทำงานของตำรวจคดีป้ากบ ที่มีการจับผิดตัวไปจับลุงเปียกฝากขังจนสุดท้ายกลายเป็นลูกตำรวจ5คนแก๊งลูกตำรวจเข้ามาก่อเหตุแบบนี้แล้วกลายเป็นว่าบานปลายจนกระทั่งมีเรื่องมีราวว่าตำรวจไปเข้าข่ายทำผิดตามพรบอุ้มหายพรบทรมานเอาถุงดำไปคลุมหัวเรื่องทั้งหมดนี้ผู้การแต้มมองว่าจริงๆคือมันสะท้อนถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่นะว่ามีปัญหาตรงไหน แล้วไอ้ที่ว่าตำรวจเองทุกวันนี้แทบจะไว้ใจกันไม่ได้แล้วขนาดว่า ลูกน้องโทรหาลูกพี่ที่เป็นสารวัตรสืบลูกพี่อัดเสียงเอาไว้แล้วเอามาเป็นหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเอาแล้วลูกน้องทำยังไงล่ะทีนี้คือเอาจริงๆสังคมวิจารณ์แต่ผู้การแต้มบอกว่าเป็นการกระทำที่ปกตินะปกติทั่วไปเขาก็ทำกันเพราะเวลาที่มีการบันทึกเสียงเนี่ยเพื่ออย่างน้อยเป็นหลักฐานเวลามันเป็นคดีความเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย มันคือหลักฐานที่จะใช้ในการต่อสู้ทางคดีและเป็นผลดีกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการรวบรวมหลักฐานต่างๆด้วย
คุณเอาถุงดำมา คุณเอามาตากแอร์ ผมถามว่ามันเป็นปกติวิสัยคนหรือเปล่าที่คุณจะ ไม่ต้องกระทำความผิดคุณมานั่งคุยกันดีๆหรือเปล่า แค่นี้คุณก็บ่งบอกแล้วว่าอย่างคุณถอดเสื้อผ้า ให้ นั่งตากแอร์เนี่ยเป็นการทรมานไหม ถ้าเกิดคนนั้น เป็นคนขี้เหล้าเมายาร่างกายไม่ดีเนี่ยเป็นอันตรายไหม เป็นถอดเสื้อเป็นถือว่าเป็นการย่ำยีความเป็นมนุษย์ไหมเพราะกฎหมายข้อหนึ่งบอกว่าการกระทำอะไรที่เป็นการย่ำยีมนุษย์ก็ถือว่าเข้ากฎหมายนี้
อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ปกติ
คือทำกันมาปกติ
ปกติเอาบางทีเราไปคุยกับคนอื่นเนี่ยเราก็อยากจะได้พยานหลักฐานจากพยานเราก็อัดเทปเราได้ ก็ไม่เห็นเป็นไรเราก็แอบอัดได้ไม่เห็นเป็นไร มันเป็นเรื่องปกติแต่เพียงแต่ว่าพอมันเป็นคดีนี้ทุกคนบอกเอ๊ะที่อัดมาเพื่อเอาตัวรอดเพื่อบิดไม่ใช่ การอัดคราวนี้นะเท่ากับบ่งบอกถึงการทำงานผิดพลาดของตำรวจเลย พอรู้สงสัยแล้วคุณทำงานผิดพลาดมาแล้วเห็นไหมได้กล้องนี่เป็นของให้เด็กนี่หว่านี่ทำผิดพลาดไปแล้วทำไมต้องเอาไปฝากขังอะไรเงี้ย นี่คือรับสารภาพนะ เป็นผลดี ให้เห็นว่าการทำงานเป็นยังไง ผู้กำกับก็ต้องมาพิจารณา อันไหนโกหกเขารู้อยู่แล้ว คุณจะควบคุมตัวหรือแจ้งข้อหาหรือไปทำการ
นี่ตำรวจมือปราบพูดเองเลยนะฮะไอ้เรื่องบันทึกคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นปกติเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พอเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานไงที่จะมายืนยันได้ว่าตำรวจมีการทำงานที่ผิดพลาดตรงไหนแล้วไอ้ที่บอกว่าเอาถุงดำมาหยุมหัวเนี่ยแค่หยอกล้อเนี่ยแต่คลิปเสียงที่ระดับสารวัตรสืบออกมาเปิดเผยเนี่ยมันก็เป็นคำรับสารภาพนะคุณผู้ชมครับนี่คือในมุมของอดีตตำรวจมือปราบส่วนทนายความบอกว่าไอ้เรื่องการเอาถุงดำมาหยุมหัวเนี่ยนะคือไม่ว่าจะเอาผิดตำรวจคนทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็ต้องมีการรอให้ลุงเปียกบำบัดพิษสุราเรื้อรังให้หายก่อนแล้วก็ออกมาเพื่อให้ปากคำอีกรอบคือหมายความว่าตอนนี้ก็ยังคงไม่สามารถ เอาผิดกับตำรวจในข้อหานี้ได้เต็มๆ
ตำรวจคนที่เอาถุงดำไปคลุมหัวลุงเปียก นะครับจับถอดเสื้อแล้วก็ให้หนาวจนยอมรับสารภาพโดยจะดำเนินคดีข้อหาแรกปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นะครับซึ่งมีโทษจำคุก 1-10 ปี แต่พี่น้องประชาชนสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่ดำเนินคดีข้อหา นะตามกฎหมายทรมานและอุ้มหาย ซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะครับ มีมาตราที่สำคัญคือมาตรา 5 นะห้ามผู้ใดที่เป็นเจ้าพนักงานกระทำการใดๆนะครับไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมหรือโดยปริยาย นะในลักษณะเป็นการทรมานเพื่อให้ได้ข้อมูลหรือคำรับสารภาพจากผู้ต้องหา นะครับอันนี้ห้ามเลยนะครับจะใช้วิธีการคลุมถุงดำถอดเสื้อเปิดแอร์ให้เย็นให้หนาวสั่น นะครับเนี่ย การกระทำดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการกระทำโดยการทรมานนะให้เกิด
พฤติกรรมเข้าข่ายไหมทนายเดชาบอกเข้าข่ายแต่จะเอาผิดได้เลยไหมยังต้องรอให้ลุงเปียกบำบัดพิษสุราเรื้อรังก่อนแล้วค่อยสอบปากคำอีกทีหนึ่งเพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยคือก็ต้องฟังความจากฝั่งของคนที่ถูกกระทำด้วย
ค่ะจบคดีของป้ากบหรือว่าป้าบัวผันกันก่อนจริงๆเดี๋ยวจะต้องมีความคืบหน้าทางคดีอีกหลายประเด็น
ครับ